โอเคครับ
ไป
ขอบคุณนะ
เมนูคืนเขาด้วย
เอ้า ขอบคุณครับ
คุณจักรเจีย
ขอบคุณครับด้วย
จักรเจีย
เอามาสิ
คู่นั้นให้คุณพ่อไปหนึ่งใบ ถูก แล้วก็ทำให้คุณแม่หนึ่งอันครับ ขอบคุณครับ
จะกินข้าวเปล่ากับปูนี้ส้มตำครับ
ได้
อยากดูจัง
ใส่ดิ คือข้าวเฉยๆ ข้าวเหมือนกัน นี่ไง
แม่ชอบกินอะไรนะ
พี่ซีจะกินส้มตำโชว์นะครับ ผู้ชมอยู่นี่
มาคลุกกันเลย
แซ่บทีนี้ อันนี้ส้มตำปูม้า
ขอใส่มะนาวก่อนนะ
ไข่ปลา อ้าว จะโชว์ซะหน่อย ไข่ปลาเรียวเกียวนะจ๊ะ แกงส้ม
มีดีกว่า
พูดคำใหญ่เกิน โชว์กินส้มตำโชว์อีกหนึ่งอะ ขนมจีนตาม เดี๋ยวพรุ่งนี้กินปลาหมึกย่างกัน โอเคไหม เอาเส้นมะละกอให้เด็กก่อน ส้มตำขนมจีน พอแล้วลูก เด็กกินส้มตำ